ครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเครื่องชาร์จรถเนี่ยนะครับ มันอันตรายไหมนะ ถ้าสมมติว่าไม่มีกรณีไม่ได้มีการจ่ายไฟนะครับ จะสังเกตว่าไฟเนี่ยมันจะเข้าไปที่เครื่องนะ แต่ว่ามันไม่ได้ออกมานะ นี่นะครับ ไม่ได้มีการตรวจพบไฟนะครับ ทีนี้ก็แสดงว่ามันปลอดภัยนะครับ ตัวหัวไททูเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองจับให้ดูนะว่ามันจะช็อตไหมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มีมือเดียวนะครับพอดีถือกล้องด้วย นี่นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีน้ำขังอยู่ด้วยนะข้างในเนี่ย ก็จะมีรูระบายอยู่นะ ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้มีไหมนะครับ เนี่ยมันไม่ช็อตนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีไฟออกมานะครับ มันจะมีไฟออกมาก็ต่อเมื่อเกิดการ communication ระหว่าง CCCP นะครับ ก็คือคุยกันระหว่างรถ หรือว่าคุยกันระหว่างตัวบอร์ดสั่งจ่ายไฟนะครับ มันถึงจะมีการสั่งให้ตู้เนี่ย EVSE หรือว่า Portable Charger หรือพวก Wall Box เนี่ยครับ จ่ายไฟออกมานะครับ ไม่อันตรายนะ ไม่มีไฟ เดี๋ยวผม test ปากกาให้ดูอีกรอบแล้วกัน ไม่มีไฟนะครับ แต่ฝั่งนี้มีนะครับ ฝั่งเข้ามีอยู่แล้ว แต่ว่าฝั่งออกไม่มี เพราะมันยังไม่ได้มีการ communicate กันนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความรู้เกี่ยวกับตู้ Electric Vehicle Supply Equipment นะครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นกรณีตู้ที่ชาร์จอยู่นะ ตอนนี้มันจ่ายอยู่ที่ 1K ใช่ไหมนะครับ ไฟขาเข้าเนี่ย มันเข้าแล้วก็ออก อ้าวเดี๋ยว มันออกนะครับ มันเข้าด้วยออกด้วย เพราะว่าตอนนี้มันจ่ายอยู่กับรถนะครับ รถมีการชาร์จอยู่นะ นี่นะครับ บางทีมันก็ detect เจอ detect ไม่เจอ แต่จริงๆไฟมันจ่ายอยู่ครับ เพราะว่ามันชาร์จอยู่นะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าไฟเข้า ไฟออก อันนี้ ไฟเข้า ไฟไม่ได้ออก เพราะว่าไม่ได้มีการ communicate ไม่ได้มีการจ่ายไฟ ตู้ก็ไม่ได้จ่ายไฟออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ